สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ อยู่ในภพพันธุอาจจะหมายถึงช่วงนี้ได้โปรเจกต์ใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ ได้งานใหม่ หรือเป็นช่วงที่จะได้บุกเบิก หรือได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรอีกบ้างในช่วงไพ่ทาโร่จะบอกอะไรนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกนะคะ หมอหนิงให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น อย่าตัดสินใจใน เรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ แต่ว่าหมอหนิงยังไม่ได้เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ไปดูกับหมอท่านอื่นได้นะคะค่ะ แต่ว่าถ้าดูกับหมอหนิงก็คือเป็นไกด์ไลน์ได้ค่ะ หรือไม่ก็นำแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระศุกร์จรเข้าสู่ภพเรือนพันธุ High Priestess แล้วก็ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย The Fool สามเหรียญ The Chariot แล้วก็สองเหรียญ Emperor The Star สามไม้เท้า แล้วก็หกดาบ การขยับขยายการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง การโยกย้ายจะมีในช่วงนี้นะคะ หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับโอกาสความสำเร็จ ความปรารถนาบางสิ่งบางอย่าง หรือ จุดจุดเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่จะนำความก้าวหน้าหรือการ การ หลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง การเป็นอิสระแบบนั้นก็ได้ ดูเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลง แล้วก็ การก้าวเข้าสู่ บริบทใหม่ เริ่มต้นใหม่ สังคมใหม่ หรือ เอ่อปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลง แล้วก็หกดาบก็คือการโยกย้าย การปรับเปลี่ยนที่มันจะเกิดขึ้น การขยับขยาย การเติบโต บางท่านทำงานเบื้องหน้าอาจจะไปอยู่เบื้องหลัง หรือการทำงานที่สองอะไรแบบนั้นก็เกิดขึ้นก็ได้ เพราะมันเป็นการขยับขยายนะคะ ก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในจังหวะนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าก่อนหน้านี้เคยอยู่ในจุดที่เพียรพยายาม พยายามเท่าไหร่มันก็ยังไม่เกิดผลที่จะเห็นได้ชัดเจน ก็อาจจะเป็นด้วยยังไม่ถึง timing ของคุณก็ได้ ตามพื้นดวงคุณเป็นคนที่นักรบนักสู้นักลุย เป็นคนที่แบกภาระเยอะเหมือนกันกับคนที่อยู่เบื้องหลัง หรือคนที่แบบ ต้อง คุณเป็นคนที่ แบกคนอื่นไว้เบื้องหลังหมายถึงว่าเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรสูง แล้วก็ รับผิดชอบหน้าที่การงาน รับผิดชอบครอบครัว รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง เป็นผู้นำในส่วนของบ้านก็ได้ หรือในส่วนขององค์กรก็ได้ คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดขาด แต่ว่าการตัดสินใจของคุณแต่ละอย่างก็มีความรอบคอบ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความ บริหารจัดการได้ดี ก็ เป็นจุดแข็งของคุณ คุณดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวค่ะ ในหลายๆท่านก็ดูมีวุฒิภาวะ ในด้านของการงานที่ดูสูง บางท่านก็เป็นเจ้าของกิจการเนาะ ก็หลายๆอย่างในช่วงนี้มันเป็นการได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ ต่อยอดไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม บางท่านอาจจะไปรับงานอิสระหรือทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีงานเสริมงานเพิ่มเข้ามา เหมือนคุณจะได้ หาลู่ทางอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการงานเพิ่มขึ้น ดูมันเป็นจังหวะเวลาของคุณด้วยที่คุณพร้อมด้วย หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันต้องทำ อืม ก็เป็นการถูกสนับสนุนได้ด้วย ผู้ใหญ่สนับสนุน หรือการถูกร่วมมือร่วมใจ จาก งานที่คุณทำหรือ partner ที่เข้ามา ช่วยเหลือหรือเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้ มันเป็นการเติบโตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของการงานของคุณเป็นอย่างไร ปกป้อง ช่วงนี้งานเยอะงานยุ่งมี เรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาเร่งด่วนก็ได้ แล้วก็งานเร่งงานด่วนก็ได้ ช่วงนี้จะมีเข้ามา แต่ก็ต้องเอ่อ ต้องมีความรอบคอบในเรื่องของงานเหมือนกันเนาะ แล้วก็ดูจะต้อง จะต้องนิ่ง จะต้อง เอ่อแก้ไขจัดการแบบมีระบบระเบียบ ช่วงนี้ดูจะต้องมีงานที่จะต้องใช้ในเรื่องของตรรกะเหตุผล การแก้ไขปัญหาที่มันจะเยอะขึ้นด้วย อืม ก็เหมือนไพ่ออกเป็นแนวทางว่าให้คุณนิ่ง แล้วก็ เอ่อ คิดก่อนทำหรือคิดก่อนตัดสินใจในทุกๆเรื่องที่เข้ามาในช่วงนี้ด้วย ก็มีเกณฑ์นะคะ จะเป็นงานใหม่ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่คุณจะมีทีมเวิร์คที่ดี บางท่านอาจจะได้ทีมเวิร์คเข้ามาก็ได้ อาจจะมีบริวารเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นบริวารที่ไม่โอเค ช่วงนี้คุณจะได้เหมือนจะได้ คัดคนที่ไม่ดีออกไป เออ แล้วก็จะได้คนดีๆเข้ามา เป็น partner เป็นหุ้นส่วน เป็น ลูกน้องแบบนี้ก็ได้ ที่จะเข้ามาเสริมให้งานของคุณมันเติบโตขยับขยายได้ หรือบางท่านอาจจะ เปิดกิจการใหม่ก็ได้ เหมือนเป็นการขยับขยายเติบโตนะคะ ขอดูในส่วนของงานเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ช่วงนี้จะได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันที่เกี่ยวกับงานบ่อยหน่อยนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะได้แก้ไขปัญหาในส่วนของงานเก่าๆ หรือบางท่านอาจจะได้คู่ partner หรือคู่หุ้นส่วนเก่าๆกลับมา หรืออาจจะเป็นลูกค้าหน้าเก่าๆกลับเข้ามาในช่วงนี้ ดูจะเฮงจะปัง โอ้ ประธานขึ้นมา บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้ถูกอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ ก็เป็นเกณฑ์ที่คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน การเติบโต มีรายได้ที่มากขึ้น หรืออาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆในช่วงนี้ก็ได้ อืม มีเกณฑ์กันได้ยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ หรือหน้าที่การงานเหมือนมีการได้ปรับได้เปลี่ยน แต่ว่ามันจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ดูคุณจะมีอิสระในการตัดสินใจอะไรหลายๆเรื่องมากขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของการเงินเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีมังกร มีเกณฑ์การเดินทาง บางท่านก็อาจจะได้ซื้อบ้าน หรืออาจจะมีความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับบ้าน กับที่อยู่อาศัย บางท่านอาจจะเสียเงินกับการเสริมสวยเสริมหล่อ การเดินทาง การปรับปรุงบ้าน การต่อเติมอะไรแบบนั้นก็ได้ หรืออาจจะเสียเงินกับ การซ่อมบ้านซ่อมรถแบบนั้นนะคะ บางท่านอาจจะได้เงินเก่าๆ หรืออาจจะได้ร่ำเรียน หรืออาจจะต่อยอดในเรื่องของการลงทุนที่เกี่ยวกับงาน อืม เพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินก้อนใหม่ๆเข้ามา หรือการเงินของคุณมันจะโฟลว์มากขึ้น เงินเข้าเงินออก อะไรแบบนี้เหมือน เหมือนกับว่า อาจจะได้เงินมากกว่าหนึ่งช่องทางก็ได้ หรืออาจจะเป็นเงินผ่านมือก็ได้ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ ผ่านมือยังไงก็เหมือนกับได้เงินก้อนมาแล้วเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อของที่มีมูลค่าสูงก็แบบนั้นก็ได้ อืม ก็เป็นช่วงจังหวะดีนะคะ ที่การเงินของคุณจะคล่องตัว แล้วก็จะเข้ามากกว่ารายรับก็ได้ อาจจะ มีเก็บบ้าง แต่อาจจะเป็นการเก็บโดยการซื้อบ้านซื้อรถหรือเป็นทรัพย์สินเพิ่มแบบนั้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณ ไพ่ขึ้นมาถึงเกี่ยวกับการต้องระมัดระวังกับการเดินเตะนู่นชนนี่ เพราะคุณดูจะไม่ค่อยระมัดระวัง เพราะมันมีในเรื่องของการเดินทาง การ เดินทางทางรถ เดินทางด้วยขาของตัวเองนี่แหละ คือมันมีการเดินทางเข้ามา แล้วคุณดูต้องระมัดระวังกับมันหน่อย เพราะมันอาจจะฟกช้ำดำเขียว หรืออาจจะแบบมีอุบัติเหตุขึ้นได้ ต้องระมัดระมัดระวัง พยายาม save เนาะ save ตัวเอง แต่ร่างกายของคุณดูแข็งแรงดีนะคะ บางท่านก็อาจจะเข้าฟิตเนสเนาะ บำรุงตัวเองก็ได้ อาจจะซื้อวิตามินทานแบบนั้นก็ได้ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุขึ้นมา ช่วงนี้อารมณ์ดีค่ะ แล้วก็ เป็นเรื่องของข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกเบิกบานใจ อาจจะมีความรักเข้ามาก็ได้ แต่ว่าอย่าประมาทกับสิ่งที่คุณเป็นในทุกๆวัน อาจจะ เดินทางในเส้นทางเดิมๆ แล้วรู้สึกมันเหมือนประมาทเนาะ เราไม่ได้ระมัดระวังอะไรแบบนั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักนะคะ ความรักคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดคุณน่าจะ อาจจะไปร้องขอนะในเรื่องของความรัก ขอความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก เทพเทวาก็ได้ ดูเหมือนคุณจะได้ในเรื่องของเซนส์เนาะ มีเกณฑ์จะมีคนดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นชาวลัคนาราศีธนู เป็นชาวลัคนาราศี มิถุนหรือ เป็น คนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ มันมีเกณฑ์จะได้พบได้เจอ เจอกันจากการเดินทาง แล้วก็ ดูคุณจะมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ อาจจะดึงดูดเขาเข้ามา ด้วยความปรารถนาการร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนั้นก็ได้ จะเป็นคนที่คล้ายๆคุณ เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนเป็นกระจกสะท้อนนะคะ อาจจะนิสัยเหมือนคุณหรือหน้าตาคล้ายๆคุณก็ได้ อาจจะได้พบได้เจอก็ได้นะคะ มีเกณฑ์จะได้สานสัมพันธ์ด้วย หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร มันมีคำว่าสิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่เนาะ ก็เป็นช่วงที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนหรอก แต่ว่า มันเป็นความรู้สึกที่ให้กันและกัน มันเป็นความรู้สึกอิสระ เป็นความสุข หรือ ความสัมพันธ์มันไปในทิศทางที่ดี ถึงจะไม่มีคำใดๆให้ให้ก่อเกิดความชัดเจนในเรื่องของความความรักก็เถอะ แต่ว่าแสดงให้เห็นว่ารักก็โอเคเนาะ พอไพ่มันขึ้นมาถึงความรักการขยับขยายการเติบโตกัน มีอิสระ มีความสุข อืม ถึงเขาไม่พูดแต่เขาแสดงให้เห็นอ่ะ อืม แล้วก็ อะไรที่คุณเคยขุ่นขุ่นเคือง หรืออะไรที่เคยผิดหวัง หรือความเหงาความเศร้าต่างๆ มัน มันจะได้ผ่อนคลาย คุณจะได้เคลียร์ได้คุย แล้วก็ มันเป็นเรื่องของ การคิดไปเองของคุณก็ได้ คุณอาจจะคิดไปเอง คุณจะน้อยใจไปเองก็ได้ ก็อาจจะมีจุดโฟกัสในด้านอื่นก็ได้ที่ ที่อาจจะไม่บอกแต่เขาแสดงให้เห็นว่าเขาก็ยังโอเคกับคุณอยู่ ยัง ยังมีความรู้สึกดีๆ อาจจะแค่ไม่พูด อาจจะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์มีคู่เป็นอย่างไร ช่วงนี้มีเรื่องเครียดๆเนาะ อืม อาจจะด้วยอารมณ์ความรู้สึก อาจจะมีเรื่องของความผิดใจบางสิ่งบางอย่าง แต่ความรู้สึกของคุณทั้งคู่มันมี เรื่องของ การหวงแหน อาจจะด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบช่วงนี้ดูมีเสน่ห์เนาะคู่ของคุณอาจจะหึงหวง อาจจะ อารมณ์ร้าย เพราะความหึงหวงอะไรแบบนั้นก็ได้ มันมีความเครียดความกดดันเข้ามา ในด้านต่างๆก็ได้เลยทำให้แบบอารมณ์ไปลงที่คุณก็ได้ มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่จะต้องปล่อย เอ่อ เหมือนคุณน้อยอกน้อยใจ หรือเขาอาจจะน้อยอกน้อยใจก็ได้ เพราะว่ามันมีคำว่าเฉลิมฉลองขึ้นมาเนาะ อะไรที่มันเป็นปัญหาก่อนหน้านี้มันจะได้เคลียร์ เอ่อ เพราะว่า ความรักทั้งคู่คุณมีแต่อาจจะมีปัญหาที่แบบ การหึงการหวงอะไรแบบนั้นเนาะ ก็ช่วงนี้ดูจะ ได้ได้ไปสังสรรค์กันบ่อยขึ้น หรือ มีอารมณ์ที่แบบตามใจกันมากขึ้นน่ะ เออ ก็เลยเหมือนจะเข้าใจกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้อะไรแบบนั้น ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่หมอหนิงบอกก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยว การปรับความเข้าใจ การปรับอารมณ์หากัน หรือไม่ก็อาจจะไปเติมความหวานให้กันและกันก็ได้ มันเป็นเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกร ความรู้ศักดิ์สิทธิ์สัญชาตญาณ คุณเป็นคนมีของนะคะ แล้วก็มีเซนส์ที่ดีด้วย ก็โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองเป็น บางท่านอาจจะเป็นผลงานจากความสามารถของตัวเอง ช่วงนี้มันโดดเด่น แล้วก็มีคนเล็งเห็น มีผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญในตัวของคุณ ก็โฟกัสในสิ่งที่ทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ หรือบางท่านก็อาจจะมีเซนส์ที่ดี ช่วงนี้อาจจะ มีความแบบคาดเดาหรือ อย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ เหมือนคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แบบนั้นก็ได้ เป็นช่วงที่ ขอให้คุณอดทนความสำเร็จกำลังเกิดขึ้นจากความเพียร จากความขยัน จากการลงมือทำของคุณนะคะ ยอมรับความรับผิดชอบ ช่วงนี้การงานมีเกณฑ์มีหน้าที่รับผิดชอบที่มากขึ้น งานเยอะขึ้น งานหนักขึ้น งานเหนื่อยขึ้น มีเกณฑ์ได้ ได้รับผิดชอบอะไรที่มากขึ้นกว่าเดิม ก็โฟกัสไปทีละงานเนาะ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปด้วย ก็มีเกณฑ์ที่แบบว่าการอดทนหรือความพยายามของคุณมันจะเกิดผลสำเร็จได้อย่างแน่นอน อาจจะเป็นในเรื่องของการได้โบนัสหรือการได้ของขวัญของรางวัล หรืออาจจะได้ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ที่จะมันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ค่ะ ก็เป็นเรื่องของ ความ ความสามารถเฉพาะตัวเนาะ บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่บอกก็อดทนหน่อย ถ้ามีปัญหาในช่วงนี้ก็เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ โอกาสดีๆที่คุณสร้างในตอนนี้มันก็จะมีความสำเร็จในภายภาคหน้า อาจจะหมายถึงผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญโดดเด่นในเรื่องของงาน อาจจะได้ปรับฐานเงินเดือน หรืออาจจะได้ปรับหน้าที่ตำแหน่งของคุณให้สูงขึ้นแบบนั้นได้ ก็เป็นโอกาสที่มันเข้ามาเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ